เสนอ หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 มหกรรมมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF และ RMF 18-21 ธันวาคมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความ
หมอความรายการที่จะทำให้คนไทยอ่านออกเขียนได้ทั้งเรื่องเงินและเรื่องความ กับ
ผมหมอเงินรัชพลเหล่าวนิชครับ
ผมหมอความทนายวันชัยสอนสิริครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ก็เลยจะหันไปทักว่าโอ้ยไม่เจอกันนาน
คิดเจอกันนานคิดถึงจัง ก็ไปทำภารกิจเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ ตอนนี้เรื่องลดความเหลื่อมล้ำลดความเหลื่อมล้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญของสังคมไทยนะสภาปฏิรูปเขาทำการศึกษาตรวจสอบกันมาเรียบร้อยแล้วว่าต้องลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน
กระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น
ใช
ให้ป่ระชาชนมีส่วนร่วมเยอะๆ
ใช่ก็ทุกวันเนี่ยประชาชนนี่มันเหลื่อมล้ำทุกระดับนะโก้การเข้าสู่การรับการใช้บริการของภาครัฐ การบริหารราชการแผ่นดินมีเงินมียศมีตำแหน่งออมเงินเยอะๆรวยมากกลางอีก คนยากคนจน แย่
ถ้าคนจนพอมีที่ใช้คำภาษาที่เราพูดแหละการอ่านออกเขียนได้ทางการเงิน
นะ
รู้จักหวงแหน ภาษีเอาไปทำอะไรก็ เขาก็ดูแลปกป้อง
วันนี้ที่
จะมาซื้อเสียงกันง่ายๆก็ไม่ได้
เนี่ยนะการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยรวมทั้งเรื่องกระบวนการยุติธรรม คนยากคนจนมีคดีไปสู้กับใครอ่ะ ไหวไหมมันมีต้นทุนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องดูรายการ
หมอเงินหมอความ
นี้เนี่ยเวลาอย่างเนี้ย
ครับ
บ่ายๆจนกระทั่งถึงบ่ายสองเนี่ยแล้วก็มีทุกวันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยากดูก็เปิดเลยครับ
บ่ายสอง เปิดคลิปย้อนหลังเอา
นั่นแหละครับ
คำถามติชมมีเข้ามาได้นะที่ Facebook รายการหมอเงินหมอความนะฮะ
อ้าวสำหรับคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายคุณลุงไม่ได้เล่นเฟซบุ๊ก ก็เขียนจดหมายมาได้เนี่ยตามชื่อที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอนี่แหละ
ครับ ส่วนช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเรียกอะไรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แจกหนังสือ
โอ้สุดยอดแจกหนังสืออะไรครับ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิตอันนี้ก็เขียนไว้หลายปีแล้วล่ะ
โอ้แต่
เอาไว้เป็นไกด์บุ๊ก
อ่านแล้วเป็นไงบ้าง
อ่านแล้วก็จะ
พลิกชีวิตของ
พลิกชีวิตได้
ผมอ่านแล้วนะมันทำถ้าเราเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติมีการวางแผนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเชื่อเหลือเกินทุกอย่างมีการวางแผนดีมีการเตรียมการดีชีวิตคุณจะไม่ล้มเหลวทางการเงินสุดยอดคุณเขียนดีมาก
เดี๋ยววันนี้นี่เราจะมาเจาะลึกผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณแจกกี่เล่มวันนี้
แจกไปเรื่อยๆ
แจกไปเรื่อยๆ
เขียนเข้ามาในแฟนเพจหมอเงินหมอความว่าอยากได้แล้วเดี๋ยวจัดส่งให้
วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆโก้
เผอิญเนี่ยมันมีสองเรื่องที่มันทับซ้อนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการออมผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดจะพูดเทคนิคการออมเงินวิธีง่ายๆหลายๆแบบซึ่งมีแฟนคลับผมต้องเรียกแฟนคลับเพราะฟังตั้งแต่สมัยวิทยุผมแนะนำวิธีการออมไปแบบหนึ่งโอ้แกเอาไปทำได้ผลแกก็เขียนมาบอกใน Facebook กับอีกกรณีหนึ่งเป็นข่าวฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่า
มีเด็กผู้หญิงอายุ 24 คน
ว้าว
เขาใช้วิธีง่ายๆ basic เลยเบเบ
มาเบเบ
หาเงินมาได้หยอดกระปุก หาเงินได้หยอดกระปุก
แบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
ไม่กินไม่เที่ยวเลยพยายามอดออม7 เดือนผ่านไปทุบกระปุกโป้งออกมา โอ้โห เงินมหาศาล
โอ้โห
หลายคนเห็นเงินที่กองอยู่บอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ7 เดือนได้เงินขนาดนั้น นักข่าวเข้าไปถามนักข่าวบอก ก็เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่กินไม่เที่ยวเลยหนูเก็บอย่างเดียว
โอ้ แม่เป็นเรื่องน่าสนใจวิธีออมเงินชีวิตมันจะพลิกยังไงแบบไหนเนี่ยวันนี้ต้องติดตามแล้วก็มีทั้งข้อ
เดี๋ยวมีเทคนิคให้
มีทั้งเทคนิคการออมเงินและมีปัญหาข้อกฎหมายที่สงสัยกันมาอีลุงตุงนางวันนี้ผมมาเองนี่จัดเต็มให้ครับ พักสักครู่
ครับ
หมอเงินหมอความ